เมื่อเช้านี่ฝรั่งข้ามเกาะตั้งแต่หกโมงอ่ะ เดินมาขึ้นเรือตั้งแต่ยังไม่สว่าง เที่ยวแรกเมื่อเช้านี่ออกหกโมง แต่ว่าเที่ยวมาจากดอนสักนี่ หกโมงครึ่งนี่มาถึงเกาะสมุยแล้ว แสดงว่า เที่ยวเช้าเที่ยวแรกออกจากตีออกจากดอนสักตั้งแต่ตีห้านั่นนะ เพราะว่ามันใช้เวลาวิ่งนี่เอ้ยใช้เวลา เดินทางนี่ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราไป อันนี้ถ้าเที่ยงก็ไปถึงรถประมาณบ่าย บ่ายโมงครึ่ง วันนี้เที่ยวนี้จะได้ไปลำใหญ่กว่าขามาอีก ซีทานเฟอรี่สิบ มันย้ายด้วย
เที่ยวนี้เรากลับซีทานเฟอร์รี่ number ten เป็นเรือลำใหญ่ครับ เรือลำใหญ่ลำใหญ่ สามารถเดินมาชมหัวเรือได้
ใหญ่กว่าขามานะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า หามาแรงเล็กกว่านี้ อันนี้ก็ตะเรือทหารเขามาฝึกเขาพาเด็กขึ้นมาหาข้าวกิน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยหนาแน่นรถก็ยังไม่เยอะมาก
ไปลำไหนอ่ะ
ไม่รู้ซื้อตั๋วก่อนน่าจะลำนั้นแหละ คงได้ข้าม เรือเที่ยวเที่ยงวัน เรือเที่ยวต่อไปดอนสักเที่ยงวัน เดี๋ยวเดินไปซื้อตั๋วก่อน ถ้าลำนู้นสิบเอ็ดโมงครึ่ง ขึ้นลำนู้นสิบเอ็ดโมงครึ่ง ต้องสแกนตั๋วก่อนครับสแกนตั๋วเข้า
อืม
คนละหนึ่งคน ไม่ให้เขาสแกนให้เลยสองคน ตอนนี้เราก็เดินขึ้นเรือแล้วครับ <coughs> อันนี้เป็นเรือลำใหญ่ ลำใหญ่กว่าทุกทุก
ตามตามไปแป๊กเกอร์
ทุกเที่ยวที่เรามา เรามาแบบ backpacker ครับเราไม่มีรถครับเราต้องอาศัยเรือโดยสารข้ามมา เพราะว่ารถเราจอดอยู่ฝั่งโน้น <coughs> นี่ครับท้องระวาง ระวางบรรทุกเรือ ทุกเรือบรรทุกรถได้เยอะเลย ให้เขาเดินก่อนจานขวางเขา
ครับนี่
Backpacker กับดอนสัก ห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ไปห้องโดยสาร อันนี้ก็วิวบรรยากาศบนเรือนะครับ บรรยากาศเรือ บรรยากาศภายนอกเรือ อ่า นี่เดินทางเดินระหว่างขึ้นเรือเข้าเรือ ก็ที่นั่งว่างเยอะ เราจะเดินไป ตรงหัวเรือกัน จะเดินไปรับลมตรงหัวเรือ ไปชมบรรยากาศหัวเรือครับ
เรือ
นี่คือช่วงหัวเรือ อันนี้เฉพาะสมาชิกครับ เฉพาะสมาชิกครับ อ่านป้ายด้วยครับ ยังไม่ต้องไปดึงครับ เปิดไม่ได้ พาสำรวจรอบเรือ เดินสำรวจรอบเรือ เรือลำใหญ่ เป็นเรือลำใหญ่มาก นั่งสบายเรือเดินสมุทรเลยวันนี้
ยกมือ
อ่า อ่า
แอร์เย็นๆแอร์เย็นๆ
เข้าไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆนั่ง
อ่ะแอร์เย็นดีกว่าเดี๋ยวโทรอยู่นอก
นั่งดูทีวีได้
จำของคนไหมอ่ะ
นั่งไหนล่ะ นั่งนี่ไหม
ได้ได้
ที่ขาวางขาโล่งๆอ่านี่ครับภายในห้องโดยสาร กว้างขวางนะครับ นั่งสบายกว้างขวาง
มารื้อไหมเด็กๆนุก
เรือลำใหญ่
เด็กๆหนุกหนานเนาะอืมแต่ว่ามีเราเด็กๆอืม
แอร์เย็นสบาย
เออ เด็กๆหนุกหนานอืม
สบายไหมคะ
เย็นสบายค่ะ
หนูอยากได้ห้องแอร์
เออเย็นสบายค่ะหนูอยู่ไหนคะ
ฮะ
หนูหนูหนูอยู่ไหนคะอยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูไม่ได้อยู่จังหวัดหนูเกิดที่นี่ค่ะ
อ๋อเกิดที่เกาะสมุยอ๋ออยู่สุราษฎร์ธานีนั่นนะ
สวน สวนแม่หนูอยู่ที่นครอยู่
เฟอร์รี่ สีทรานเฟอร์รี่ออกมาจากเกาะสมุยตอนสิบ สิบเอ็ดโมง สี่สิบห้านาที ชั่วโมงครึ่งก็ถึงฝั่งดอนสัก วันนี้จากดอนสักก็เข้านาสาร เดี๋ยวจะพาลุงตู่ ไปทำคอนเทนต์เย็นนี้สะพาน สะพานรถไฟแคบนาสาร เป็นสะพานที่ เป็นเป็นสะพานรถไฟที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านนาสาร นะฮะ แล้วก็ สถานีรถไฟนาสาร อีกอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็ที่ ริมคลองวัดนาสารนะวันนี้สาม สามจุดสามคอนเทนต์เย็นนี้ ที่พักก็จะพักรีสอร์ท ที่พักนี่คืนละสี่ร้อยไม่มีเตียงคู่ ก็อยู่ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับ ภูเขาวัดนาสาร ท่าเรือดอนสัก บ่ายโมงสิบนาที ถึงท่าเรือดอน หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที จากเกาะสมุยมา ถึงดอนสัก เดี๋ยวจากนี้ไปก็ เข้านาสารก่อนวันนี้ ไปนอนนาสารหนึ่งคืน เย็นนี้จุด เช็คอินคอนเทนต์สามจุดคือหนึ่ง สะพานรถไฟแคบที่สุดในประเทศไทย มีความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จุดที่สองก็คือ ริมคลอง ริมคลอง บ้านนาสาร จุดที่สามก็สถานีรถไฟบ้านนาสารนะ แล้วก็จะนอน อที่นาสารคืนนี้ พรุ่งนี้ก็กลับมาทางเส้นเดิม ก็คือ เส้นเลาะชายฝั่งตะวันออก ออกมานี่เลย ออกมาก็นี่แหละเส้นขนอม สิชน ท่าศาลา นครศรีธรรมราช พรุ่งนี้นี่อาจจะตียาวไปนู่นเลยสงขลา